เซียนมาเอาอันไข่สามหน่วยเนาะ
เออ
บัดนี้มาอยู่รอบบันไดเนี่ยมาทุบไข่ลงไข่ลง บัดนี้มันจุดนี้มันมี มันลงรางน่ะมันสิบ่เป็นบ่รางซั่นเด้อันว่า
อ๋อ ครับผม มื้อนี้ตามแนวทางของแม่ญัติเนาะครับเนาะ เพิ่นสิ มีอะไรฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนครับ FC ครับผม โอ้นะ โอ้ยแม่เพิ่นก็นั่งขาพอดีเลยครับ FC ครับผม ย่างกุกจักกุกจักมาแต่ทางไหนบุนี่ ไม่ใส่ไม่สามขาย่างแล้วทุกมือนี่
บ่แม่นอัน งัวล้มแล้วจังไดจังว่านอนยามมื้อคืนน่ะ
โอ้ล่ม
คนล้มแล้ว
โอ้
งัวตาย
งัวต่ำ
เอาก็จังว่าได้ย่างเด้
โอ้ตี
โอ้
โอ้งัวนะงัวน้อยแล่นต่ำบ่
บ่แล้วงัวซุ่มน้อยๆมันเสื่องกันบัดนี้โตมันย่านมันกำลังผูกอยู่มันใส่ทั้งนี้โอ้ยลงข้างขัง้
โอ
สมิงไปเลยไป
โอ้
ก็ยังว่าได้ย่างอีหลี
ได้ย่างอีหลีวะติ
ว้าว
<laughs> เอาสวัสดีครับแม่ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ญัติครับ ได้ยินว่าตั้งแต่ปล่อยเลขชุดแรกออกไปดิฝันดีครับขนาดว่าท่านว่าฝันได้ว่ามีคนเอาของมาให้ฝันยังไงแม่
ฝันว่าตะคนเอาของมาให้แต่เอาพูดที่แรกกัน อัน081หันก็ฝันว่าเมซี่เอาป่ามาให้ครับ
โอ้
ลูกสาวเอาของมาให้แต่ว่าอยู่แต่ล่าง บ่ขึ้นเทิงเฮียนเทิงเถียง
คนที่เป็นเลขล่าง
จ้า
คิดว่าจะเป็นสองตัววะติ
อัน ฉันคิดว่าจั่งสิได้พออันที่ฝันเห็นพ่อเซียนนั่นไหม พ่อเซียนมาเอาอันไข่สามหน่วยเนาะ
เออ
บัดนี้มาอยู่รอบบันไดเนี่ยมาทุบไข่ลงไข่ลง บัดนี้มันจุดนี้มันมี มันลงรางน่ะมันสิบ่เป็น02บ่รางซั่นเด้อันว่า
อ๋อ
เพราะว่าคันเราได้ขึ้น เราก็ขึ้นไปเทิงแหละแต่ว่าเรามานั่งรอบบันไดแล้วทุบเปาะทุบเปาะอันตีเอาความฝันมือแรกอะล่ะพ่อ
อ๋อ ก็เลยว่าอันที่ว่าอันที่สามมันพับอยู่อันหนึงวะติ
จ้า
มันคงที่เป็นสองวะติ
จ้ามันคงเหลือสองนั่นมันเป็น02อันมุ่นๆเรียงกันอยู่เนี่ย
เออเออเออ
อันก็เลยว่ามันลงรางน่ะมันสิบ่เป็นเลขรางบ่02 ซั่นเด้
อ๋อ อันตอนนั้นเอาเลข
เออ 302
ตัว เอาเลขตัวเลขก่อนไปเสี่ยงเอาเลข302ไปเสี่ยง
302อันเสี่ยงกับอันกับฟันดี เอาตัว081กับฟันดี
อ๋อ อ๋อ แม่ว่ามันที่มาอย่างละสองตัวติมันบ่มาสามบ่
แต่ว่าบัดนี้เมื่อคืนนี่อันบัดนี้ก็เลยว่าอันฝันเกี่ยวเมซี่ว่าเพิ่นได้65ปีเนี่ยก็เลยเอา363เสียงลงเมืองหน้าพอเซียนว่า ผู้เพิ่นเห็นเลขเพิ่นว่ามันสิหาบนะปีนี้เดือนนี้เอองวดนี้นะ
เออ
มันก็เลยว่าเอา535เสียงลงเมืองกันนะ
เออ
บัดนี้เขามาซิมใส่หู พอวางเลย
นั่นดิ
บ่แม่นมันสิออก235บ่วะนะ
เออ
งวดนั้นมันขึ้นเหรอมันลงเหรออันที่มันมาซิมใส่หูฉันงวดนั้นนะ
จักแล้วล่ะ จำว่าได้ได้ไหม
เด้
เออ
มันสิเอามันสิขึ้นไว้จักโตจะได้236ไปจังซี่เป็นหยัง
โอ้
ผีบอกหนคนบอกเกินไปจันเป็นหยังพอ
เออ
แม่นบ่ แต่ว่าเลขอันนั้นสิเอาเลขล่างสิเอา 02จ้ะ
02 บ่เอาแล้ว03
เอาอันลงเมซี่ไว้น้ำแหน่
โอ้ 56 ปีน
ลง บ่เพิ่นเกิด03เพิ่นได้
โอ้
56ปีเพิ่นได้65ปีเว้ย
โอ้เพิ่นเกิด03เพิ่นได้65 ปี
จ้า
อืม
มาในคันตามแต่เก้าชั้นพันนั้นมันออกใส่กันคันมันออกได้คันมันบ่ดับบ่หยังหั่นน่ะ
เออ
อัน3กับ5น่ะนะ
เออ
มันต้องออก เออล่อน65เถอะมันต้องออก53เนาะ
เอ้า
ซั่นเด้
มันก็มี4664นี่แหละ
ไปล่ะ ของ
ของเมซี่
โอ้อันนี้ของเมซี่กับของอีหลาตอนของนางแซกอายุนางแซก46อายุเมซี่ 64
เออ เออเออเมซี่กับ64
เออแล้ว
อีหลาก็อายุ46
จ้าแล้วเกิด03เมซี่
เออก็นี่ได้302เด้ ของแม่ก็มีอยู่ด้วยล่ะ
ก็มีนั่นแหละแต่ว่าบัดเขามาซิมใส่หูเขาคือว่าตัวนี้ซั่นเด้
เขาว่าตัวใด
ยังว่า235
235เอา302ไปเสี่ยงเนี่ย
ว่าบ่ได้เสี่ยงอันเอา353ไปเสี่ยงขึ้น
โอ้ 353ไปเสี่ยง
จ้า บัดนี้
โอ้
302ค่ะว่าแล้วกูสิเสี่ยงตัวนี้ลองมันกันหน้าว่าซั่น
เออ
บัดนี้ก็ฉันตีแบบว่า อันเมื่อว่าพอเสียละเอาไข่3หน่วย
เออเออ
บัดนี้ย่านเมื่อเพิ่นทุบไข่3หน่วยเนี่ยสัญญาณมันเป็นหานะ
เออ
บาดกระทั่งอายุแมสซี่ก็65ปีมันบ่
เออ
ย่านมันออกใส่กัน53นั่นนะ
โอ้
บัดนี้ฉันเสี่ยงลองเบิ่งผมว่า บ่แม่นมันสิออก235บ่พะนะ
โอ้โหก็เลยสิเอา235ใส่เพิ่มอีก
จ้า
ได้ตัวรับมันจิบยากอะไรแม่235เนาะ
เออเพิ่มโลด
อืม
ของเพิ่นทางหลายดอก
อืม
<laughs>
235เอ้าตัวนี้เสี้ยนคือว่าออกยากแท้ล่ะ <laughs> เออเสี้ยนว่า
เจียนว่าติ
ออกยากแท้ตัวนี้
เออ เอายากเอาก็เอาอายุเพิ่นตัวเอา03
03ก็มีแล้วเอา03ตัดสองตัวเนาะบัดเนาะแม่เนาะ
จ้ะเอาอายุเพิ่นกับอัน65กับอันนั้นนะไว้นำกัน
03 กับ65อายุ65ติแม่
จ้ะ
อืม มีเพิ่มขึ้นคือมี03กับ25เพราะว่าเขาตัดสองตัวมื้อนี้
ก็ห่วงอยู่ ฝันว่าเขามาจ้างรถอีดำสันน่ะนะ
โอ้
ขั้นนั้น เขาจ้างเขาสิพาเขาสิเอาไปบุญพะนะเขาซุ่มไม่ยิ่งหุ่มรถขั้นนั้นไหม
เออ
ห่วยมันคือ สิออก592บ่เลยมัน592แล้วบ่ จังไดฝันงวดนี้ก็ฝันหลาย
คือฝันหลายแถวบ่ติ
จาก เอา592ไว้น้ำมูเพิ่นเนี่ย ลงไว้ซื่อๆนี่ล่ะ กัน
235กับ592นี่
จ้ะ
592
บ่ว่าฝันว่าซุ่มมียิ่งมาหุ่มนะครับเสียงเลขอ่ะน่ะ
เออ
ไปเห็นเขาหุ่มรถเจ้าของเอ้า อันเสียวไปหยังเสียอันม่านเมาให้ไปทำบุญพะนะ
โอ้
แต่ว่าเลขมันอัน1592
ก็ได้สงสัยมันตัวนี้
มันเลยสงสัยตัวสงสัยนี่ล่ะ
เอา กันไว้ก็ได้
กัน
ทีนี้กันไว้ตัวคัดเกิดว่ามันออกตัวนี้มาปุ๊บก็จะว่าโอ้ใครหรอ
แต่ว่าฝัน ดีตลอดเด้
เออ
ฝันได้ไปเอาบุญเขาสากกินเขาสากน้ำกัน3
อ
คนพุ่น
ืม
ก็นี่ฝันดีตลอดอยู่
เออ
ถ้าพัดอัดเสียงเลขตัวที่แรกจนพี่
ตัวที่แรกเสียงคือ081
จ้ะ
เสียงตัวมาฝันดีตลอด
จ้าฝันดีตลอด
คือบ่เน้นแม่นเน้นตัวใดเอาเน้นตัวเสียงบ่
ว่าสิเน้นนั่นตัวอายุไม่ซี่ปีแล้ว
อายุเมซี่65นี่
จ้ากับอัน03
กับ03โอ้แม่สิเน้นตัวนี้ติ
จ้า
65กับ03นะครับเพราะว่า
ถ้ามันบ่ออกอายุมันก็ออกตอนพ่อสอเกิดเลย
แรกๆ พอแรกๆก็ว่า
ถ้าเพิ่นว่าถามหามันยากจังซั่นมันต้องออกพ่อสอเกิดเพิ่น
อายุของเพิ่นที่แรกเนาะเพิ่นก็ว่าอายุ64 ปี
จ้าเพราะว่าปีนี้มัน65แล้วปีเลขสิออกนี่
เออ บัดปีแรกที่ออกมันอายุ65แล้ว
จ้า
ก็เลยว่า6ไม่มีขึ้นมาแต้มหนึงคือ 65แต่ว่าลูกสาวหันอายุ46ปี
จ้า 46 47คือกันลูกสาวก็ได้ขึ้นมาปีนึง
47คือกัน โอ้
ปีแล้วนะเขาได้
โอ
46ปีนี้ได้ 47แต่ว่าอยู่ล่างได้พอมันสิอยู่ออกล่างได้กันออก47นะ
้ 47ติ
จ้า
เอาเห็นว่า46กับ64นี่บ่แม่นเลย
บ่
บ่แม่นเลยต้อง
เพราะว่าอายุเมซี่
เออ
มัน
เออ
65อายุลูกสาว47ปีใหม่เนี่ย
เออ47พอดี
มันเพราะว่าปีมหันมัน 46
อ๋อ เอา46 64เปลี่ยนมาเป็น47นะครับเด้อ FC ครับกับ65
เอาล่างเด้ออันนี้เด้อเพราะว่าอยู่ล่าง
เออ โอ้
47นี่เอาล่าง
47อยู่ล่าง
จ้า
6503นี่อาจจะเป็นบน
จ้าอันนี้เห็นไข่สองหน่วยก็เอาไว้ล่าง02
เออ
02ก็เอาไว้ล่าง
02มันมีอะไรแม่302ดิ
เออเอาอันนี้ก็ได้
เออเพราะว่า
มันนั่นก็ได้มันบ่
เฮาคติตัดกับติตัด02ลงอีกตัวนึง
จ้า
มันเป็นล่างคือสิเป็นล่างหลายตัว47ก็เป็นล่างแม่
เอามันอยู่ล่างนี่มันบ่ได้ขึ้นไปเทิงเฮียนหา
6 6 5ก็สิอยู่ล่างอีกมีหลายตัวเนี่ย
บ่แม่นหัวหาบ่ได้ล่างนี่พ่อ
นี่ 6 5
ลงไว้ซื่อๆลงอายุเมซี่ไว้ซื่อๆ
ลงมาซื้อ โอ้ เอา02
แต่ว่าฉันคิดว่าบ่ออกดอกของหามันต้องออก03
อืม
เพราะว่าคันพ่อเซียนว่าตัว3กับ5นี่
อืม
ว่าอันออกบ่ได้
อืม
มันต้องออก03ของเพิ่นล่ะ
ครับ เอาฟันธงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โค้งสุดท้ายแล้วครับผม FC ครับผมมือนี้เนาะครับ FC ครับ
วันนี้เลขเยอะของขวัญปีใหม่เยอะ
ของขวัญปีใหม่จักหลายจักหน่อย
<laughs> เยอะ
ที่จริงมันกับบ่หลายเด้มัน
โอ้ฝันซุมือซุมือเนาะ
มันก็มีแค่ 302กับ0811ก็ตัด2ตัวก็มี03
ฝันดี
65 47 02 46 4664ก็เป็นเลขตัวกลับFC มักกะจัดขัดกระพานครับแล้วก็มีมาเพิ่มคือ235กับ592เท่านี้ครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ตัด2ตัวให้คือ46กับ64 เนาะ
ไปบอกมาซิมเมื่อคืนนี่แล้วว่าแต่เลขมันสิบ่แม่น235บ่วันนี้แม่ว่าแม่เมื่อคืนนี่แม่
เออ เออ เออ
แต่ว่างวดนั้นมาซิมตัวมันแต่ว่ามันตัวสุดท้ายละผิด
อืม มากระซิบบัดที
เอามากระซิบ
อืม
เมื่อคืนนี่เอ้าจะมาถามมันผู้เพิ่นเสี้ยนเลขเบิ่ง
อืม คนที่ได้ตัวใดวะแม่
จ้าเอา
โค้งสุด
เสียงดวงเด้อค่ะเซฟซี่เซฟซี่งวดนี้
เอ อเสียงดวงเอาเด้อวะที
เสียงดวงเอาเด
เออ้
อมันจังไดล่ะ
อืม อืม
มันฝันไหมเนาะ
มันฝันเนี่ยฝันขั้นบ่บอกก็ทีว่าออกมาแล้วบ่บอกที่หลังกับบ่เคยอีกเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เฮาต้องเว้าแตะกอนเลขออก
ต้านผู้ซื้อก็ไปฮอดอัน63ฮอดว่าซื้อดอกศูนย์ว่าให้เครื่องค่า
อืม <laughs>
ขาดสิบ่ได้เด้อ
ตัวมันสิออกครึ่งหนึงก็บ่ยอมเอา
เนี่ยบ่อันบ่ศูนย์แต่ศูนย์แต่ว่าให้เครื่องค่าแล้วก็
เออ ครับ
บ่เอาเลย ซื้อเท่านั้นล่ะเบิดเท่านั้นเบิด200ว่างั้น
ครับ อืม โอ้หมด200
เออ
โอ้คันถือกนี่ได้เป็นแสน
โอ้ย
เงิน200ไปแลกเงินแสนบ่แลกได้เนาะ FC ครับผม
ไปว่าเครื่องค่าวันนี้ไหมเนาะโอ้ย
เอาโชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ญัติเป็นอย่างมากครับพี่ครับผมของขวัญปีใหม่ของแม่ญัตินะครับเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
302ตัด2ตัวก็มี0302ครับพี่ครับผมอายุของคุณแม่ชีที่มาหานะครับเนาะ65ปีครับพี่ครับผม
เกิด03
เกิด03ครับ ไข่แตก ทุบไข่แตก2 หน่วยลงตาราง
สามหน่อย สามหน่อย
3หน่วยแต่ว่าอีกหน่วยหนึ่งมันพับมาสั่น
บัด มันหน่วยมันพับเหลือเบิ่งเหลือเบิ่งจังซี่แต่ก็แม่นตัวนี้นี่ล่ะมันแต่ว่ามันออกลางล่ะ
ครับผม แต่ว่าตัวที่เสียงที่แรกคือ 081ฝันดีขนาด
จ้า ฝันดีตัวฝันว่าเมซี่มาหา
บ่ได้ตัด 2 ตัวให้
แล้วก็เอาของมาให้พร้อมเอาป่ามาให้
บ่ได้ตัด2ตัวให้เด้อครับไม่สิตัดเอาเด้อ08 กับ18ครับพี่ครับผม
จ้า จ้า ตัดเอา
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า